อะไรลูก เอาไหมล่ะ ฝนตกใส่เปียกหมดเลย ไป มาแม่เช็ดตัวให้มาเร็ว เอา นอน นอนมาเปียกไหมอ่ะ สวัสดีในสวนค่ะทุกคนกับบรรยากาศฝนตกปรอยปรอย สัปดาห์นี้ฝนตกชุกมากนะคะแต่ว่าประมาณวันพุธนะจะอากาศดีขึ้นนะคะ นี่ก็แวบออกมาดูสวนตลอดค่ะทุกคนไม่ว่าจะแบบ ฝนตกนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะ หยุดสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวก็ตกลงมาอีกค่ะเดี๋ยวขอดูแลพืชผักสักนิดนึง ในบางส่วนนะคะหนิงก็ปลูกทั้งในกระถางส่วนตัวในกระถางเนี่ยหนิงทำเริ่มคลิปไว้แล้วแต่ยังไม่ได้มาตัดต่อนะคะทุกคนเดี๋ยวยังไงจะตัดต่อลงให้ดูเนาะก็จะออกมาดูนะคะปลูกวัชพืชอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันมีเนาะ กระถางเนี่ยเราสามารถที่จะรดน้ำด้านล่างได้นะคะรากเขาก็จะดูดซับ ค่อยๆดูดซึมนะคะเผื่อบางทีเราไม่รู้ว่าจะรดน้ำตอนไหนก็ดูว่าถ้าตรงข้างล่างแห้งแล้วเราก็ควรจะมารดน้ำนะคะเนี่ยก็สามารถที่จะยกเข้าบ้านได้ตอนช่วงหน้าหนาวนะคะนี่ก็จะเอาไปดูแลในบ้านนะคะคลิปนี้ขอเป็นแบบ พาเดินชมแล้วก็พูดคุยกันไปเนาะสำหรับคนที่รักในการปลูกพืชผักนะคะเนี่ยก็หวังว่าจะ ชมแล้วก็มีความสุขไปด้วยกันนะคะ น้ำขังเลย น้ำเอาออก เดี๋ยวจะมาทำการ ตัดใบนะคะตัดใบเห็นไหมฝนมันปรอยๆนะคะ เดี๋ยวจะตัดใบสักบางส่วนนะคะเพราะว่าใบเขาเยอะมากเลยนะคะทั้งในแปลงทั้งแบบในกระถางแบบนี้นะคะการปลูกในกระถางแบบนี้ถ้าหนึ่งเอาวางไว้ตรงข้างนอกเนี่ยที่โปร่งแล้วก็สามารถรับแสงได้ดีนะคะต้นจะมีลักษณะเป็นพุ่มแบบนี้อันนี้คือหนึ่งทำการเด็ดนะคะเด็ดยอดตั้งแต่เขาโตได้ประมาณ6-7 ใบหนึ่งก็เด็ดยอดปุ๊บเด็ดครั้งเดียวนะคะเพื่อจะทำให้เขาแตกพุ่มเนาะแล้วก็มีกิ่งเยอะๆนะคะเราจะได้แบบ ผลผลิตนี่เห็นไหม มันจะมีผลผลิตเยอะแยะมะกรูดนี่ก็มีนะคะ ต้นนี้จะ4 ปีแล้วต้นแรกจะตายแล้วค่ะแห้ง นี่ก็เลยบำรุงอ่ะอันนี้เพาะจากเมล็ดนะคะ เหลือมาต้นเดียวนะคะต้นอื่นเอาให้ คนไทยที่เคยรู้จักนะเอาให้เขาหมดเลยแมงลักตรงนี้ก็มีปลูกในกระถาง เต็มเลยเราก็เหลือที่จะ ยกเข้าบ้านเนาะ <laughs> ได้ทานหน้าหนาวต้นเชอรี่เป็นเชื้อรา ลามมาถึงแบบแมลงเยอะมากนะคะลามมาถึง แตงกวาลามมาถึงนะแปลงนั้นก็เลยเดี๋ยวเดินไปดูกันเนาะแปลงนั้นก็เลยเป็นมะเขือเปราะใบเหี่ยว แต่ตรงนี้งามนะคะงามมากๆเลย ต่างกันดีเนาะ <laughs> ต่างกันแบบ เราจะได้แบบ มันเป็นอะไรนะมันแบบปลูกไปเราก็จะได้แบบ คิดเปรียบเทียบไปเราจะได้แบบทดลองปีหน้าเราจะปลูกตรงไหนดีอะไรเงี้ยเนาะเดี๋ยวเราเดินไปเรา เก็บผักไปด้วยเนาะ ก็ถ้าเห็นก็จะเก็บนึกว่าจะเก็บมะเขือเทศนะเพราะว่าฝนตกแล้วแบบลูกแดงๆก็จะแตก พริก เม็ดใหญ่ยักษ์มาก นี่มันคนชอบปลูกพริกนะคะ ดูโอ้โห โอ้โหเอา โอ้ย อันนั้นพริกหวาน พริกปริตปาปริก้าพริกหวานไอโฟนค่ะ เม็ดใหญ่ๆอ่ะ <laughs> อันนี้พี่แป๊ะชอบ หวานอร่อยกรอบนะคะนี่ก็ปลูกอะไรเยอะแยะเลยอันนี้พริกจินดานะคะ ต้นนู้นจะดกมากจินดา จินดามีหลายต้นเหมือนกันส่องมะเขือตอแหลหน่อยค่ะโอ้โห ต้นตรงนี้ดกนะจ๊ะดกนะ ดกแล้วก็สมบูรณ์มากมากเลย มากอยากกินอะไรก็ปลูกอันนั้นเนาะทุกคนเนาะ เดิน ยืนงงในดงพริกตรงนี้ก็มีนะคะ <laughs> เต็มไปหมดเลยค่ะ ความสุขในการปลูกนะคะอันนี้ ทำไมคุณใบใหญ่ <laughs> เด็ดออกจ้า ใบใหญ่กว่าเม็ดอีกนะจ๊ะนี่เอาออกเลยเป็นพริกช่อนะคะ ทุกคนอากาศแบบเย็นลง เย็นลง ฤดูใบไม้ร่วงจะเข้ามาแล้วเนาะมันก็ เป็นอย่างนี้ค่ะแต่ว่าหวังว่า <laughs> จะร้อนไปอีกนะ พริกจะได้แดงๆนะโอ้โหพริกพันธุ์นี้ โอ้โหเม็ดใหญ่มากกะเพราก็เพิ่งจะมางามค่ะ เสียงนกกำลังร้องจิบจิบ ฝนหยุดแล้วนกออกมา งาม อันนี้เป็นโหระพา บาซิลิคุมนะคะ ของที่เยอรมัน <laughs> หนิงก็ไม่รู้หรอกว่ามันพันใบยักษ์นะคะ เอามาเพาะแล้วก็โอ้โหเป็นพันใบใหญ่ เพราะว่ามันมีพันใบเล็กๆด้วยนะคะ อีกฝั่งหนึ่งเนาะหนิงให้ดูหรือยัง แต่อันนี้พันใบใหญ่ยักษ์มาก ดูใบอ่ะ ดูใบ เอ้ยเอ้ยอะไร นี่ หนิงเอากระชายมาฝังไว้ตรงนี้ โอ้ขึ้นมาแล้วทุกคน โอ้โห โอ้พริกหวานยักษ์ค่ะพี่แป๊ดพี่แป๊ดชอบมาก แป๊ดเป็น FC ที่น่ารักติดตามหนิงมา ตั้งแต่เนิ่นนาน โอ้อันนี้ไม่สมบูรณ์ เอาออก นี่ดูเน่าๆมะเขือเทศพันธุ์อะไรนะหนิงลืมชื่อ ซื้อมากินก็เลยเอาเม็ดเก็บไว้ปลูก มันจะผลใหญ่ๆนะคะ มันแพงอ่ะ ตอนนั้นมันแพง <laughs> ก็เลยเอามาหมด โอ้ยมะเขือส้ม ปะลูก มาฝนตก เก็บไปเลยมา ไปกับแม่ มะเขือจมน้ำยามเจ้า นะ มะเขือเทศเยอะแยะไปหมด โอ้โห หลายๆที่ก็จะ โดน นะคะ ฝนตกชุกมากก็มะเขือเทศ รากเน่าเป็นรานะคะ แต่หารู้ไหมว่าบ้านหนิงก็กำลังจะโดนค่ะ ทุกคนค่ะ นี่เห็นไหม ดำเลย เห็นไหม ร่วงแล้วจ้า อ้าว นี่ โอ้โห มาแล้วค่ะโรครากเน่าเชื้อรา มะเขือเทศสีดาไข่เต่า กำลังจะแดงเลยค่ะเนี่ย โอ้ย มาแล้วจ้า มาหาทีหนิงแล้ว <laughs> โรครากเน่า เอาอย่าพึ่งนะ อย่าพึ่ง ให้ได้กินหน่อย ปลูกจนเป็นลูกจนงามดกแล้วอะ เสียดายอย่าพึ่งมา โอ้ยเสียดายจังเลย ตัดไปเลยค่ะทุกคน อันเขียวๆเดี๋ยวเขาก็แดงนะนี่ โอ้ยหล่น ตัดไปเลย อ๋อก็ เสียดายมาก ตัดออกมา ต้องไปรักษาในบ้านนะคะ เพราะว่าเอาไว้ก็คงไม่รอด เนี่ยค่ะ เป็นปัญหาของการปลูกมะเขือเทศกลางแจ้งแบบนี้นะคะ เวลาฝนตกมา ฝนตกชุก เอาเลยค่ะโรคนี้มาเลยหนิงเคยเจอเมื่อ4 ปีที่แล้วนะ รากเน่าเป็นรา จะลามไปทุกต้นเลยค่ะทีเนี้ย เนี่ยใบจะเป็นจุดดำๆแบบนี้เห็นไหม แล้วลำต้นเห็นนี่ต้นนี้ หนักเลยดกมาก เอาละค่ะ นี่ เป็นจุดดำๆเชื้อราเห็นไหมคะ ขาวๆมันจะลามไปถึงผลเนี่ย ผลที่เรามีในต้นเนี่ย จะลามไปหมดเลย ทุกคนเสียดายมะเขือเทศ บางต้นยังไม่เป็นนะคะ ก็ถ้าเป็นหนึ่งต้นแล้วก็จะลามไปเลยนะทีนี้นะ เสียดายจังเลยอย่านะที่เขียวๆเราไปเลี้ยงไว้นะ เลี้ยงไว้เขาก็จะแดงเลี้ยงไว้ในบ้าน เสียดายจังเลยทุกคนเอ้ย ทำอะไรไม่ได้ การปลูกมะเขือเทศนะคะ ปลูกใต้หลังคาที่มีโปร่งแสงจะดีมากๆเลย อย่างเช่นตรงนู้นถ้าหนึ่งเอาไว้แล้วก็ไปไว้ในกระถางเนาะ ปีหน้าปีหน้าเพราะบ้านพ่อปู่แม่ย่าจะปลูกใต้หลังคาทั้งหมดนะคะแต่เป็นหลังคาที่โปร่งแสงนะ เดี๋ยวปีหน้าแล้วกันหนิงปลูกใต้หลังคานะคะบ้านพ่อปู่แม่ย่าไม่เป็นนะคะ เพราะว่าท่านก็รู้ <laughs> แต่ว่าหนิงไม่มีพื้นที่ที่แบบใต้หลังคาที่เป็นดินแบบนี้เดี๋ยวให้นายช่างทำให้ ปีนี้โดนแล้วค่ะเอาไปให้เธอดูก่อนเนี่ย เป็นละคุณ เป็น ดีๆข้างบนก็ยังเหลือนะคะก็เดี๋ยวเอาไปเก็บไว้ในบ้านเนาะ ทำอะไรไปกว่านี้ไม่ได้แล้วค่ะนอกจากทำใจ ทุกอย่างก็ไม่ได้งดงามไปสุดทั้งหมดนะคะมันก็ต้องมีปัญหาเกิดบ้างเนาะ ทำใจยอมรับ <laughs> เดี๋ยวนี้จะต้องไปเคลียร์อีกหลายที่เลยเดี๋ยวนี้พาไป ดูอะไรสวยๆงามๆเอาตรงนี้ก็รก นี่ค่ะตรงนี้ก็ เยอะเลย มะเขือตรงนี้ก็เป็นโรคใบเหี่ยวเนาะมะเขือเปราะเนาะ เจอโรคใบเหี่ยว ยังมีผลบ้างเนี่ย เอาไปกินได้เลย ตะปุตะปิลูกนั้นก็มี เป็นคนชอบกินมะเขือเปราะมากค่ะทุกคนโอ้ยต้นนี้ใบเหี่ยวแต่ยังมีลูก ติดลูกมาได้กินอยู่นะอุ้ยชื่นใจอยู่ <laughs> ทานตะวันสวยๆพันธุ์แบบต้นใหญ่มากเลยนะคะสวยๆน้ำก็ใสสะอาดไอตัวพืชตัวนี้นะคะจะช่วยให้น้ำใสมากเลยเนาะ เหมือนผักตบชวาบ้านเราอ่ะจะช่วยให้น้ำใสเนาะ เห็นหน้าหนึ่งไหม ไปแล้วค่ะทุกคนไปเติมพลัง มาลุยสวนต่อค่ะ เห็นมะเขือเทศแล้วก็ <laughs> เศร้าใจเสียดายมากดกมากแต่หลายที่ก็เป็นเนาะ หนิงก็เป็นด้วยค่ะทุกคนหนิงเป็นเพื่อนทุกคนแล้ว <laughs> ได้หลายท่านที่แบบ มะเขือเทศเป็น <coughs> โลกนี้เนาะ ก็ T Ning ก็เป็นไปตาม แต่ตอนนี้ก็มี <coughs> โอ้เห็นไหมไอ เดี๋ยวว่ายังไง เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนหนิงหิวข้าว ไปทานข้าวก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่มีความสุขมากมายค่ะทุกคน บ๊ายบาย